Yeah. Came at 17. Damn.
การวัดค่าความต่อเนื่องทางไฟฟ้านะครับ การวัดเนี่ยจะต้องเลือกย่านมาที่ย่านที่วัดตัวต้านทานเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ปรับเลือกย่านไปเป็นย่านของการวัดค่าความต่อเนื่องนะครับ จะเป็นรูปเหมือนรูปลำโพงนะครับ การวัดแบบนี้เนี่ยจะเป็นการวัดหาว่าสายไฟฟ้าของเราเนี่ยขาดหรือไม่ขาดนะครับ หรือว่าวัดสวิตช์ของเราก็ได้นะครับ ว่าสวิตช์ของเราเนี่ย มันชำรุดเสียหายไหมมันถ้าเวลาเรากดเนี่ยมันต่อสวิตช์ให้เราหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาไว้วัดหาต้นสายและก็ปลายสายได้นะครับ ในกรณีที่สายไฟฟ้าของเราเนี่ยอยู่คนละที่นะครับ แล้วก็มันมีหลายเส้นนะครับ แล้วก็ไม่มี marker บอกว่าสายเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาหัวสายแล้วก็ปลายสายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดในตอนที่อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเปิดวงจรอยู่นะครับ ตัวมิเตอร์เนี่ยก็จะไม่ส่งเสียงร้องออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวัดในกรณีที่สวิตช์ของเราหรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยมันอยู่ในสถานะปิดวงจรนะครับ ตัวนี้เนี่ยมิเตอร์ก็จะส่งเสียงร้องเตือนออกมานะครับ ว่าสายเนี่ยมันถึงกันนะครับ